สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทดสอบเครื่องเล่น Media Player หรือว่าเครื่อง HD Player นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เจ้าตัวนี้มันเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ ผมพลิกดู ก็ไม่มียี่ห้อนะครับ เขียนว่า Full HD ขออภัยเขียนว่า Full HDMI Player High Definition Media Player with HDMI นะครับ ก็ เป็นของไม่มียี่ห้อทำมานะครับ ไม่ได้แปะตายี่ห้อ แต่ผมเห็นมันตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ ผมก็เลยจะเอามาลองดูนะครับ ก็เลยสั่งมาเพื่อรีวิวและมาใช้ดูว่าจะโอไหมนะครับ ถ้ามันโอก็จะสั่งมา จำหน่ายนะครับ เดี๋ยวมาลองดูเปิดเครื่องดูนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัวเครื่องซึ่งตัวเครื่องเล็กมากนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังนั้นมีอะไรบ้างครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันอันนี้ต่ออะแดปเตอร์ไฟเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น สัญญาณเหมือนคล้ายๆกับ component อันนี้ AV นะครับ เหลืองแดงขาวเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ HDMI แล้วก็ VGA นะครับ หรือคอมพิวเตอร์ต่อตรงนี้ได้ นี่ครับ ด้านหน้าก็มี กดปุ่มได้นะครับ มีปุ่มโอเคโอ้เล็กมากครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ ฮาร์ดดิสก์นี่ถือว่าเท่ากันเลยนะครับกับฮาร์ดดิสก์นะครับ เครื่องเล่นกับฮาร์ดดิสก์นี่เท่ากันเลยครับ ใหญ่กว่ากันไม่ต้องพูดว่าใหญ่กว่ากัน พูดว่าเท่ากันก็แล้วกันครับนี่ครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูเลย อันนี้เป็นเครื่อง Media Player นะครับ HD Player นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูเลย อันนี้คือตัวนี้ก็คือ เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็น external hard disk นั่นเองนะครับ เป็น storage ที่เก็บไฟล์ภาพยนตร์เก็บไฟล์หนังดูครับ แทบจะดูไม่ออกเลยเท่ากันนะครับ ตัวเครื่องเล่น Media Player HD Player นี่เท่ากับ hard disk ผมเลย นี่ hard disk ผมเนี่ยสีแดงๆเนี่ยครับดูครับ เท่ากันเลยนะครับ มันเห็นมันเล็กกระทัดรัดแบบนี้แหละครับ ก็เลยอยากเอามาลองดูนะครับ มีช่องต่อ HDMI แล้วก็วิดีโอ อันนี้ก็มีเป็นอะแดปเตอร์ไฟนะครับ เป็นปลั๊กแบบนี้นะครับ ประเทศไทยเราไม่ได้ใช้ปลั๊กแบบนี้เขาก็เลยให้ตัวนี้มานะครับ ให้ตัวปลั๊กตัวนี้มานะครับ ก่อนจะใช้ก็สวมลงไปเลยนะครับ สวมไว้เลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไปเสียบปลั๊กไฟเรานะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ เป็นคู่มือมี เป็นคู่มือภาษาอังกฤษมานะครับ แล้วก็มีสาย AV เหมือนที่ผมบอกนะครับ เหลืองแดงขาว ที่เสียบเข้ารูนี้นะครับนี่เหลืองแดงขาวก็เสียบเข้าตรงคำว่า AV ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับ ตรงนี้ AV นะครับ เหลืองแดงขาวก็เสียบเข้านี้เลย แล้วตรงนี้ก็เป็น component เหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ component ก็เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ component ก็เสียบเข้ารูนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาทำการต่อสาย แล้วก็ทดสอบเครื่องกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับมาทดสอบกันเลยนะครับ ก็อะแดปเตอร์ไฟก็เสียบเข้าตูดทางด้านหลังนะครับ เสียบเข้า ตรง เนี่ยครับอะแดปเตอร์ตรงเนี้ย เสียบเข้าเลยแล้วก็ HDMI นะครับ ก็ จำเข้าไปได้เลยนะครับ HDMI ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบแล้วก็ อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ที่มีที่เก็บไฟล์หนังไว้นะครับ ผมก็จะทำการเสียบเลยนะครับ เอาไว้ข้างๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเสียบสายก่อนเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ทุกท่าน ได้ดูได้ชมกันนะครับหลังจากที่ เสียบสายเสร็จแล้วนะครับ <coughs> ผมก็จะทำการทดสอบนะครับ ทีนี้เสียบปลั๊กไฟนะครับ เสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยนะครับตัวนี้ลืมเอารีโมทให้ดูมีรีโมทนะครับ มีรีโมทมานี่ครับ เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กไฟทดสอบนะครับ ปึ๊บหลังจากที่เสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ ไฟมันก็จะติดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ไฟเขียวๆเนี่ยติดสีน้ำเงินเนี่ยติดขึ้นมาแล้ว ผมวางไว้ข้างๆกันให้ดูเลยนะครับ ระหว่างเจ้า Mini HD PLAYER หรือ Media Player ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะทำการทดสอบนะครับในการเปิดเครื่องขึ้นมา ผมเสียบฮาร์ดดิสก์ไว้แล้วนะครับ อ้าวเล่นอัตโนมัติเลยครับ หลังจากที่ผมเสียบเข้าไปเนี่ย เล่นอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ โอ้พอเสียบเข้าไปแล้วมันอ่านไฟล์เลยครับ เล่นอัตโนมัติเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ เดี๋ยวผมจะ stop นะครับ ก็ใช้รีโมทนะครับในการ stop นี่ครับผม stop แล้วนะครับ มาดูหน้าตาของ เครื่องเล่น Media Player ตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ใช้รีโมทเลื่อนมาได้เลยนะครับ เลื่อนไปนี่ตรงนี้ก็ภาพตรงนี้ก็ นี่ภาพครับ อันนี้ setting ครับ มันจะมีเมนูอยู่ 5 เมนูนะครับ อยู่ในนี้ มี 5 เมนูนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมขยับกล้องมาหน่อยนี่ครับ มี 5 เมนูนะครับ เริ่มตั้งแต่ซ้ายมือสุดนะครับ คุณผู้ชมซ้ายมือสุดก็คือไฟล์นะครับ เราไป browse หาไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ music ก็คือเล่นเพลง อันนี้ก็คือ movie ก็หาไฟล์หนังจากในนี้ได้เลย อันนี้ก็ picture นะครับ ตัวนี้เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เลื่อนมาก็เป็น setting นะครับไหนลองผมลองกดเข้าไปดูใน setting นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ setting ก็เป็นภาษาอังกฤษมาแล้วก็ default ไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่ามันเล่น auto เมื่อสักครู่นี้ก็ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาไฟล์นะครับ ด้วยการกดเข้าไปที่นี่ครับ ที่คำว่าไฟล์ซ้ายมือสุดนะครับ ใช้รีโมทนะครับ กดเข้าไปเลื่อนซ้ายขวาเข้าไปแล้วก็กดโอเคหรือ Enter เข้าไปเลยไฟล์นะครับ ผมจะกดเข้าไปตรงคำว่าไฟล์นะครับนี่ครับมันก็จะค้นหาดิสแล้วเห็นไหมครับ USB device คือเราเสียบ USB ไว้นะครับมันก็จะขึ้นคำว่า USB device แบบนี้แหละครับ ก็จะเห็นฮาร์ดดิสก์ลูกที่เราเสียบไว้นะครับนี่ครับผม screen test นะครับผมทำการเอาไฟล์มาใส่ใน test ไว้ในนี้นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ screen test ที่หนังต่างๆตัวอย่างต่างๆที่ผมหามาไว้ในนี้นะครับ ลองดูหนังที่ผมเคยเล่นตลอดเวลาที่ทดสอบนะครับคุณผู้ชม มาดูกันนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ภาพก็ถือว่าโอเคนะครับได้ขนาดนี้เพราะว่าดูตัวมันครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับ HD Player หรือว่า Media Player เท่ากันเท่าฝ่ามือเรานะครับ ตัวเท่าฝ่ามือนะครับแล้วก็สังเกตดู ทางสีแดงๆทางขวามือตัวนั้นคือ Hard Disk นะครับ Hard Disk กับตัว HD Player นี้เท่ากันเลยนะครับเท่าฝ่ามือเหมือนกันเลย HD Player คือตัวสีดำๆเห็นไหมครับสีแดงๆนี่คือเป็น Hard Disk ที่เก็บไฟล์หนังผมนะครับก็ ถือว่า ทำได้ดีนะครับนี่ครับไฟล์ภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้คมชัดลึกอะไรมากมายแต่ถือว่าเอาไปเล่นกับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นี้ใช้งานได้นะครับคือราคาก็ไม่แพงนะครับราคานี้ ราคาที่ได้มาสรุปว่า ผมทดสอบแล้วถือว่าโอเคครับสำหรับเจ้า HD Player ตัวนี้ก็ เหมาะสมกับราคานะครับราคาไม่แพงครับเดี๋ยวผมจะลอง ดูเรื่องอื่นๆให้ดูนะครับ ว่า ลองทดสอบเรื่องนี้ ลองทดสอบเรื่องนี้นะครับ นี่ครับ
There was an idea to bring together a group of remarkable people to see if we could become something more.
ก็ถือว่าโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า HD Player ตัวนี้นะครับ
We could fight the battles.
ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับและก็มีช่องต่อที่รองรับทุกการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น HDMI หรือ VGA หรือคอมพิวเตอร์นั่นเองแล้วก็ AV ก็มีนะครับคุณผู้ชมถือว่า ทำได้ดีนะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับถ้าทำได้ดีขนาดนี้นะครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคครับทำได้ดีครับตัวนี้
In time, you will know what it's like to lose,
ราคาก็จับต้องได้นะครับคุณผู้ชม
to feel so desperately that you're right,
ครับสำหรับเจ้า HD Player ตัวนี้นะครับ
but to fail all the same.
เป็นของใหม่แกะกล่องนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับกล่องก็ยังมีอยู่นะครับของใหม่แกะกล่องเลยครับนี่ครับกล่อง ของ ใหม่มีกล่องนะครับแกะกล่องเลยครับคุณผู้ชมครับ
Run from it, and still arrives.
นี่ครับเวลาเล่นภาพเล่นอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า HD Player ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาท ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ